จากคลิป มะยงชิดที่ผลิตยอดไว้เสียบง่ายมากคลิปที่แล้วนะครับมีเพื่อนๆถามมาเลยนะครับว่า แล้วมันจะมีผลต่อโครงสร้างของต้นไหมการเจริญเติบโตและ ทรงพุ่ม นะครับเพราะเราตัดยอดมัน ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผมกับปัญหาโดนใจนะครับคำนี้นะครับถามว่าที่ถามว่า พอตัดไปแล้วมันจะเสียยอดไหมเสียการเจริญเติบโตของต้นนะครับ เพื่อนครับพอเราตัดไปถึงจุด ที่เราพอใจแล้วนะครับมันก็จะทำให้ นี่นะครับดูนะครับนี่ครับเราตัดปุ๊บ ถึงตรงนี้นะครับ ยอดข้างๆนะครับที่มันมีอยู่นะครับมันก็จะแตก ออกมาตอนถึงเวลาที่แตกนะครับยอดข้างๆก็จะเจริญเติบโตอันนี้มันจะเป็นกอเลยครับมันจะเป็นกอเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับที่เคยตัดไปนะครับนี่ ตัดไปครับ ตัดไปครับมันจะออกด้านข้างนะครับมันจะเป็นกอเลยครับตอนนี้มันจะออกเป็นกอเป็นกออย่างนั้นเลยนะฮะ พอถึงเวลาแตกไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆครับบางคนบอกว่าตัดแล้วมันจะเสียยอด นี่ครับ นี่พอผมตัดออกไปแล้วนะฮะมันก็จะออกด้านข้างแทนนะครับตอนนี้ มันก็จะเป็นช่อเป็นช่อเลยครับ ใบนะครับไม่ต้องกลัวเสียดายไม่ต้องเสียดายมันนะครับเพราะต้นไม้มันยิ่งตัดมันจะยิ่งแตกครับแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของรากด้วยแต่ถ้าเรา พอแล้วเอาว่าเราอยากจะให้โครงสร้างมันสวยก็เอากิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ได้ใช้นะครับกิ่งที่มันไม่ได้ใช้นี่ครับเวลาตัดไปปุ๊บตรงนี้นะครับ มันแตกเป็นกอแล้วครับเนี่ยตรงนี้ ครับนี่ ถึงแม้แต่ว่ากิ่งที่เรานี่นะฮะ สุดท้ายเราตัดแล้วมันเหลือแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะต้องแตกออกเป็น2กิ่งละทำให้เรามีกิ่งเพิ่มด้วยซ้ำนะครับความจริงนะครับ หรือถ้ามัน เสียดายก็มาเอากิ่งล่างๆนี่ครับกิ่งที่มันอยู่ด้านล่างไอ้พวกนี้ครับเนี่ยกิ่งที่ด้านล่างตามโคนต้นที่เราต้องทิ้งนะครับที่เราไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่สบายใจนะครับแต่ผมบอกว่ามันไม่มีปัญหาในการ ทำให้ต้น เสียยอดหรืออะไรไปเลยครับมันทำให้ต้นแตกกอมากกว่าเพราะว่ายิ่งตัดต้นไม้ครับมันจะยิ่งแตกครับนี่ครับ แตกออกด้านข้าง นะฮะ นะครับ ก็ ฝากให้เพื่อนๆนะครับที่ถามว่า ตัดแล้วจะเสียยอดไหมมันเสียยอดนั้นไปแต่มันก็จะได้ความเจริญเติบโตของต้นที่แตกเป็นกอเป็นกาบเป็นกอออกไปนะครับโอ้ยกาบกอไม่ได้ไม่ใช่ข้าวนะครับกาบเป็นกอออกไปนะครับจะแยกออกไป3อัน4อันหรือว่า2อันอย่างน้อยเพิ่มจาก1แน่นอนครับจากต้นกิ่งเดียวๆนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปพันไม้ที่พอเพียงคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ